เปิดโลกใบใหม่ไปกับพี่รูลู่ สวัสดีจ้าน้องๆ น้องๆคนเก่งทั้งหลายรู้กันดีแน่นอนว่านี่คือแผนที่ และน้องๆจ๊ะ แผนที่ก็คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อแสดงถึงลักษณะหรือที่ตั้งของสิ่งต่างๆที่ปรากฏบนพื้นผิวโลก ซึ่งย่อให้เล็กลงได้ตามความต้องการนะจ๊ะน้องๆ และในแผนที่เราก็ใช้สัญลักษณ์และเครื่องหมายกำหนดแทนสิ่งต่างๆได้ น้องๆมาฟังพี่รูลู่บอกชนิดของแผนที่กันดีกว่านะจ๊ะ 1. แผนที่ทางกายภาพของแต่ละภูมิประเทศ อย่างเช่น แผนที่รัฐกิจ แผนที่เศรษฐกิจ แผนที่ประวัติศาสตร์ และแผนที่ภูมิอากาศ 2. แผนที่เฉพาะเรื่อง เช่น แผนที่รถเมล์ แผนที่รถไฟ และแผนที่เส้นทางการบิน น้องๆจ๊ะ มารู้จักกับเครื่องมือทางภูมิศาสตร์กันบ้างดีกว่านะจ๊ะ อย่างที่น้องๆเห็นอยู่นี้ เราเรียกว่าลูกโลก ซึ่งเป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ ที่ทำให้เห็นว่าโลกมีลักษณะคล้ายจริงมากที่สุดเป็นแบบใด 2. เข็มทิศ เราใช้ในการหาทิศทาง ซึ่งมีประโยชน์ในการเดินเรือทะเลมากนะน้องๆ 3. ภาพถ่ายทางอากาศ และภาพจากดาวเทียม ซึ่งเราจะได้จากการเก็บข้อมูลภาคพื้น โดยการติดกล้องที่ยานพาหนะหรือดาวเทียม ทำให้เราเห็นการเปลี่ยนแปลงต่างๆบนพื้นผิวโลก อย่างเช่น การเกิดคลื่นยักษ์สึนามิที่ภาคใต้ในเดือนธันวาคม พ.ศ. 2547 ที่ผ่านมา ประโยชน์ของแผนที่และเครื่องมือทางภูมิศาสตร์มากมายเกินกว่าที่เราคาดคิดจริงๆนะจ๊ะน้องๆ พี่รู้ลู่ว่าทุกๆอย่างมีคุณค่าแน่นอน ถ้าเรารู้จักและศึกษาอย่างจริงจัง วันนี้พี่รู้ลู่ลาน้องๆแล้วล่ะจ้า สวัสดีจ้า